ได้เป็นบางน้อยหนึ่งศูนย์หนึ่ง บางน้อยศูนย์ศูนย์หนึ่งเจ็ด บางน้อยศูนย์ศูนย์หนึ่งกำลังไหลมาจุดบางน้อยตลิ่งชันศูนย์หนึ่งสองบางพลัดศูนย์หนึ่งสาม นำหกสองน้ำเดิมเครื่องดื่มชูกำลังยี่สิบห้าศูนย์หนึ่งเวทีเปลี่ยน บางน้อยศูนย์หนึ่งตลิ่งชันศูนย์หนึ่งสองบางพลัดศูนย์หนึ่งสามห้าศูนย์หนึ่งเป็นที่พร้อมหนึ่งหกสองสามสี่
ร้อนแรมมาเนิ่นนานเพียงหนึ่งใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแหลมคม ทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตทำไมอยากเห็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน แต่หัวใจ ของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจ ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้งเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน ขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหว บทชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเหน็บหนาว แงนมองฟ้ายังนึกถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลกร่อนหัวใจ ก็ภาวนากับความมืดมิดขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปและยังคงมีรักเธอเป็นแสงนำไปในคืนที่หลง ทางและที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึงแสงสุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ สำหรับเทศกาลทิ้งกระจาดของศาลเจ้าไต้ฮงกงมูลนิธิปอเต็กตึง
สวัสดีครับก็ตอนนี้ก็ กำลังจะ
นะครับก่อนหน้านี้ก็ได้
จบรายการของการ
มีการบริการ
ของงานทิ้งกระจาด
เครื่องไหว้ต่างๆนะครับสำหรับงานประเพณีทิ้งกระจาดนะครับก็มีพ่อแม่พี่น้อง
ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตอนนี้เราก็อยู่หน้ามูลนิธิกันนะครับ ลำดับต่อไปก็จะเป็นการแจกของหรือว่าที่เรียกว่าการทิ้งกระจาดของ
ศิษยานุศิษย์ขององค์หลวงปู่ไต้ฮงกง ก็สนใจมาร่วมกิจกรรมงานบุญงานกุศลเนื่องในงานทิ้งกระจาด
มูลนิธิเรา ประชาชนเนืองแน่นเลยครับ
ทิ้งกระจาดทิ้งกระจาดเป็นงานประเพณีที่มีมากว่า
เป็นพันเป็นหมื่นคน
สองพันปีนะครับทางศาลเจ้าไต้ฮงกง
ก็วันนี้เราก็มาแจกน้ำ
มูลนิธิปอเต็กตึงจะเรียกว่าเป็นแห่งแรกก็ว่าได้นะ
แจกเครื่องดื่มชูกำลัง
น้ำมาห้าพัน
ครับ
น้ำ
แก้ว
ในประเพณี
ก็มี
ใช่ไหมห้าพัน
ที่จัดขึ้น
ประมาณ
แก้วนะ
ประมาณห้าพันแก้ว
อย่างเป็นทางการ
เอ็มร้อยกันแจ้งประมาณห้าร้อย
ในทางการของสิ่งของเครื่องไหว้
ห้าร้อยขวดแล้วก็มีอะไรนะ
ทั้งหลายเหล่านั้นนะครับ
อ่าน้ำผล
ก็ได้มาจาก
น้ำ
ไม้
ชาวบ้าน
ผลไม้
ก็
ยกมือนะครับ
ประมาณพันนึงละ
ประมาณพัน
จัดสรร
และยังมีอีกมากมาย
หนึ่งได้
คัดแต่สิ่งที่ดีๆมา
สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภค
เพื่อนๆอาสาสมัครบางน้อยบางพัด
ข้าวสารอาหารแห้งต่างๆก็จำนวนมากเลยนะครับ
และพระพาชัยที่ช่วยเราในสถานีตลิ่งชันด้วยลืมไปเลย
มา
อ่าแล้วก็เพื่อนอุ๋ยโอเอ็ม
อธิษฐาน อธิษฐานส่งพ่อแม่พี่น้อง
มอเตอร์สปอร์ตเรา
ที่มารับสิ่งของในวันนี้
ศิลปินสองสองหนึ่งครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับ
นะครับมูลที่ปอเต็กตึงนอกจากจะมารับสิ่งของแล้ว
สนับสนุนน้ำ และสิ่งของมากมายของเราอีกจำนวนชุดใหญ่ซึ่งไม่
ครับยังมีค่าพาหนะเดินทางกลับบ้านให้ด้วยนะครับ
เอ่ยในเวลานี้แล้วก็ผู้ ช่วยเหลืออีกมากมาย
สำหรับการเตรียมงานประเพณีทิ้งกระจาด
ขอบคุณมากครับ
นะครับในปีนี้ก็
พูดไม่ถูกครับมากๆเลย
ก็หลักๆเลยครับ
จำเป็นต้องใช้เครื่องขยายเสียงก็ต้องขออภัยทางสสารบัญชัย
ขอบคุณ ทุกคนแรงใจบางน้อยเรากำลังเยอะมาก
นะครับที่อยู่ติดกับทางรั้วมูลที่ปอเต็กตึงก็ดี
ก็ วันนี้ก็ได้บุญได้กุศลกันไปทั่วหน้า
นะครับ ทางห้างสรรร้านค้าต่างๆนะครับ
แล้วก็ขอให้ทุกคนที่
สิ่งนี้อาจจะ กระทบ
ช่วยเหลือทางด้านสิ่งของหรือว่าบริจาคเงินมาขอให้ สิ่งที่ท่านบริจาคมาให้กับทุกคน
ครับ
ย้อนกลับให้ท่าน
ขออภัยเพราะว่าเรื่องนี้นะครับ
ทุกคนเท่าทวีคูณ
ประเพณีกระจาดมีปีละครั้งเดียวนะครับทางปอเต็กตึ๊งก็เป็นที่
ขอบคุณครับ ครับ
ประเพณีบุญที่มูลนิธิมีมานาน นั่นก็คืองานทิ้งกระจาดศาสตร์จีน ช่วยทำบุญทั้งงานกินเจและถือศีล อัคคีอุทกช่วยผู้ยากไร้ไม่มีจะกินหน้าที่อาสาเราทำจริง โดยไม่คิดค่าตอบแทน ใต้อีสานกลางสุดที่เหนือ พวกเราคือเครือญาติพี่น้องกัน จะไทยจีนแขกฝรั่งไม่สำคัญ หากมีภัยร้ายเราช่วยกัน เพื่อปกป้องน้องพี่เรา